สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน 46 คำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยสำหรับร้านนวดค่ะ按摩店常用汉语词汇按摩店常用汉语词汇เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ คำศัพท์ที่ 1按摩按摩แปลว่า นวด เราสามารถใช้อีกคำหนึ่งได้นะคะ ก็คือหมาซาจีหมาซาจี แปลว่านวด ทับศัพท์มาจากเสียงภาษาอังกฤษก็คือ massage นั่นเอง คำศัพท์ที่สอง按摩店按摩店แปลว่า ร้านนวด按摩นะคะ แปลว่านวด เตี้ยนแปลว่าร้าน按摩店ก็คือร้านนวด คำศัพท์ที่สาม按摩师按摩师แปลว่า หมอนวด คำศัพท์ที่สี่กู่ชื่อ按摩กู่ชื่อ按摩แปลว่า นวดแผนโบราณ กู่ชื่อนะคะ ก็คือแบบโบราณค่ะ按摩แปลว่านวด กู่ชื่อ按摩ก็จะแปลว่า นวดแผนโบราณ คำศัพท์ที่ห้าไทชื่อ按摩ไทชื่อ按摩แปลว่า นวดแผนไทย ไทก็คือไทยค่ะ ไทชื่อก็คือแบบไทยนั่นเอง按摩แปลว่านวด ไทชื่อ按摩ก็จะแปลว่า นวดแผนไทย คำศัพท์ที่หก按摩法按摩法แปลว่า วิธีการนวด按摩แปลว่า นวดนะคะ ฝ่าแปลว่า วิธี按摩法ก็คือ วิธีการนวด คำศัพท์ที่เจ็ดฉวนเซิน按摩ฉวนเซิน按摩แปลว่า นวดตัวค่ะฉวนแปลว่า ทั้งหมดเซินมาจากเซินถีที่แปลว่าร่างกายฉวนเซินก็คือทั้งตัวหรือว่าทั้งร่างกายนั่นเอง按摩แปลว่านวดฉวนเซิน按摩ก็จะแปลว่า นวดตัว คำศัพท์ที่แปดเจียนจิงเป้ปู้按摩เจียนจิงเป้ปู้按摩แปลว่า นวดไหล่คอหลัง เจียนก็คือเจียนปังที่แปลว่าไหล่นะคะ จิ่งแปลว่าคอ เป้ปู้ก็คือส่วนหลังค่ะ เป้ยแปลว่าหลัง ปู้แปลว่าแผนก แปลว่าส่วนก็ได้ เป้ยปู้ก็คือส่วนหลัง 按摩แปลว่านวด เจียนจิงเป้ยปู้按摩ก็จะแปลว่า นวดไหล่คอหลัง คำศัพท์ที่เก้าโถปู้按摩โถปู้按摩แปลว่า นวดศีรษะ โถแปลว่าหัวหรือว่าศีรษะนะคะ โถปู้ก็คือส่วนศีรษะหรือว่าส่วนหัวนั่นเอง按摩แปลว่านวด โถปู้按摩ก็คือนวดศีรษะ คำศัพท์ที่ 10 ค่ะ นวดเท้า นวดเท้าเราสามารถใช้ได้หลายคำนะคะ อย่างเช่น 10.1 เจียวปู้按摩เจียวปู้按摩แปลว่านวดเท้าค่ะ เจียวก็คือเท้า ปู้ก็คือส่วนหรือว่าแผนกนั่นเอง เจียวปู้ก็คือส่วนของเท้าค่ะ 按摩แปลว่านวด เจียวปู้按摩ก็คือนวดเท้า คำศัพท์ที่ 10.2 เจียวตี่按摩เจียวตี่按摩ก็แปลว่านวดเท้าค่ะ เจียวแปลว่าเท้า ตี่ก็คือด้านล่างค่ะ เจียวตี่ก็คือด้านล่างหรือว่าด้านฝ่าเท้านั่นเอง เจียวตี่按摩ก็จะแปลว่านวดเท้า 10.3 足部按摩足部按摩แปลว่านวดเท้า จูนะคะก็แปลว่าเท้าได้ค่ะ จูปู้ก็คือส่วนของเท้านั่นเอง 按摩แปลว่านวด จูปู้按摩ก็จะแปลว่านวดเท้า คำศัพท์ที่ 11 精油按摩精油按摩แปลว่า นวดน้ำมันหอมระเหย 精油นะคะ แปลว่าน้ำมันหอมระเหย按摩แปลว่านวด 精油按摩ก็จะแปลว่า นวดน้ำมันหอมระเหย คำศัพท์ที่ 12 香薰按摩香薰按摩แปลว่า นวดอโรมาเทอราพี 香薰นะคะ ก็จะแปลว่าอโรมาเทอราพีค่ะ按摩แปลว่านวด香薰按摩ก็จะแปลว่า นวดอโรมาเทอราพี คำศัพท์ที่ 13 香薰热油按摩香薰热油按摩แปลว่า นวดอโรมาน้ำมันร้อน 香薰ก็คืออโรมาหรือว่าอโรมาเทอราพีนะคะ 热แปลว่าร้อน 油แปลว่าน้ำมัน 热油ก็คือน้ำมันร้อน按摩แปลว่านวด香薰热油按摩ก็จะแปลว่า นวดอโรมาน้ำมันร้อน คำศัพท์ที่ 14 舒缓放松按摩舒缓放松按摩แปลว่า นวดผ่อนคลาย 舒缓ก็จะแปลว่า ผ่อนคลายค่ะ 放松ก็จะแปลว่า relax หรือว่าสบายๆนั่นเอง按摩แปลว่านวด舒缓放松按摩ก็จะแปลว่า นวดผ่อนคลาย คำศัพท์ที่ 15 草药精油按摩草药精油按摩แปลว่า นวดน้ำมันสมุนไพร 草药นะคะ ก็คือสมุนไพรค่ะ 精油ก็คือน้ำมันหอมระเหยนั่นเอง按摩แปลว่านวด草药精油按摩ก็จะแปลว่า นวดน้ำมันสมุนไพร คำศัพท์ที่ 16.1 泰式草药球按摩泰式草药球按摩แปลว่านวดลูกประคบสมุนไพร ไทชื่อนะคะก็คือแบบไทยค่ะ เฉาย่าก็คือสมุนไพร ฉิวแปลว่าลูกบอลนะคะ เฉาย่าฉิวก็คือลูกประคบนั่นเอง 按摩แปลว่านวด 泰式草药球按摩ก็จะแปลว่า นวดลูกประคบสมุนไพร คำศัพท์ที่ 16.2 泰式草药热敷按摩泰式草药热敷按摩ก็จะแปลว่านวดลูกประคบสมุนไพรค่ะ ไทชื่อก็คือแบบไทยนั่นเอง เฉาย่าก็คือสมุนไพร เร่อแปลว่าร้อนนะคะ ฟูก็คือเป็นการประคบค่ะ เร่อฟูก็คือประคบร้อนนั่นเอง 按摩แปลว่านวดค่ะ 泰式草药热敷按摩ก็จะแปลว่า นวดลูกประคบสมุนไพร คำศัพท์ที่ 17 热石按摩热石按摩แปลว่านวดหินบำบัดหรือว่านวดหินร้อนค่ะ เร่อแปลว่าร้อน สือมาจากสือโถที่แปลว่าหิน 按摩นะคะแปลว่านวด 热石按摩ก็จะแปลว่า นวดหินบำบัดหรือว่านวดหินร้อนนั่นเอง คำศัพท์ที่ 18 หลินปาอ้านหมัว หลินปาอ้านหมัว แปลว่าการนวดระบายน้ำเหลือง หลินปานะคะ แปลว่าน้ำเหลืองค่ะ อ้านหมัวแปลว่านวด หลินปาอ้านหมัวก็คือการนวดระบายน้ำเหลือง คำศัพท์ที่ 19 เหม่ยป๋ายอ้านหมัว เหม่ยป๋ายอ้านหมัว แปลว่านวดแบบขัดหน้าขาว เหมยนะคะ แปลว่าสวยค่ะ ป๋ายแปลว่าขาว เหมยป๋ายก็คือขาวใสหรือว่าขาวสวยนั่นเอง 按摩แปลว่านวด เหมยป๋ายอ้านหมัวก็จะแปลว่า นวดแบบขัดหน้าขาว คำศัพท์ที่ 20 หยีเหลียว หยีเหลียว แปลว่าสปาปลา หยีนะคะ แปลว่าปลาค่ะ เหลียวก็คือสุยเหลียวก็คือที่แปลว่าสปานั่นเอง หยีเหลียวก็คือสปาปลาค่ะ คำศัพท์ที่ 21 ป๋ากวน ป๋ากวน แปลว่าครอบแก้ว ป๋านะคะ แปลว่าดึง หรือแปลว่าสูบ แปลว่าถอนก็ได้ กวนนะคะ แปลว่าเหยือก หรือแปลว่ากระป๋องก็ได้ค่ะ ป๋ากวนนะคะ ก็จะแปลว่าครอบแก้ว หรือว่าสามารถใช้อีกคำหนึ่งก็คือ หัวกวน หัวกวน หัวนะคะ แปลว่าไฟ กวนก็คือกระป๋องหรือว่าเหยือกนั่นเอง หัวกวนก็จะแปลว่าครอบแก้วได้เหมือนกัน คำศัพท์ที่ 22 กวาชา กวาชา แปลว่า กัวซาค่ะ กวา แปลว่าขูดหรือแปลว่าโกนนะคะ กวาชา ก็คือกัวซา เป็นการรักษาโดยการขูดลงบนผิวหนังนั่นเอง คำศัพท์ที่ 23 ทุยหนา ทุยหนา แปลว่า นวดแผนจีน คำศัพท์ที่ 24 สุยเหลียว สุยเหลียว แปลว่า สปา สุยนะคะ แปลว่าน้ำ เหลียวมาจากจื้อเหลียวที่แปลว่ารักษาค่ะ สุยเหลียวนะคะ ก็จะแปลว่า สปา คำศัพท์ที่ 25 สร้างหนา สร้างหนา แปลว่า ซาวน่า เป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์ที่ 26 温泉温泉แปลว่า ออนเซ็น หรือว่าบ่อน้ำร้อนค่ะ เวินแปลว่าอุ่นนะคะ เฉียนแปลว่าน้ำพุ เวินเฉียนก็จะแปลว่าออนเซ็นหรือว่าบ่อน้ำร้อน คำศัพท์ที่ 27 ผ้าวเจียว ผ้าวเจียว แปลว่า แช่เท้า ผ้าวนะคะ แปลว่าแช่ค่ะ เจียว แปลว่าเท้า ผ้าวเจียวก็คือแช่เท้า คำศัพท์ที่ 28 เป้ยซวน เป้ยซวน แปลว่า ปวดหลัง เป้ยนะคะ แปลว่าหลัง ซวน แปลว่า ปวด หรือแปลว่าเมื่อย เป้ยซวนก็คือปวดหลัง คำศัพท์ที่ 29 ถุยซวน ถุยซวน แปลว่า เมื่อยขา ถุยนะคะ แปลว่าขาค่ะ ซวน แปลว่าปวด หรือแปลว่าเมื่อย ถุยซวนก็คือ เมื่อยขา คำศัพท์ที่ 30 เจียนป่างซวน เจียนป่างซวน แปลว่า เมื่อยไหล่ เจียนป่างนะคะ แปลว่าไหล่ ซวน แปลว่าปวด หรือแปลว่าเมื่อย เจียนป่างซวนก็คือ เมื่อยไหล่ คำศัพท์ที่ 31 เกิงอีชื่อ เกิงอีชื่อ แปลว่า ห้องเปลี่ยนชุด เกิงอีก็คือการเปลี่ยนชุด หรือว่าการเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเอง เกิงอีชื่อก็คือห้องเปลี่ยนชุด คำศัพท์ที่ 32 换衣服换衣服แปลว่า เปลี่ยนเสื้อผ้า 换นะคะ แปลว่าเปลี่ยน 衣服แปลว่าเสื้อผ้า 换衣服ก็จะแปลว่า เปลี่ยนเสื้อผ้า คำศัพท์ที่ 33 อย่าง อย่าง แปลว่า คัน หรือว่าจักจี้ คำศัพท์ที่ 34 ผิงถ่าง ผิงถ่าง แปลว่า นอนหงาย ผิงนะคะ แปลว่า แบน หรือว่าราบเรียบค่ะ ถ่าง แปลว่านอน ผิงถ่างก็คือ นอนหงาย คำศัพท์ที่ 35 เช่อถ่าง เช่อถ่าง แปลว่า นอนตะแคง เช่อนะคะ แปลว่าตะแคงค่ะ ถ่าง แปลว่านอน เช่อถ่างก็คือนอนตะแคง คำศัพท์ที่ 36 ผ้าเจอะ ผ้าเจอะ แปลว่า นอนคว่ำ คำศัพท์ที่ 37 จื่อยา จื่อยา แปลว่า กดจุด จื่อนะคะ แปลว่า ชี้ หรือแปลว่านิ้วก็ได้ ยานะคะ แปลว่ากด จื่อยา ก็จะแปลว่า กดจุด คำศัพท์ที่ 38 เจียเฉียง เจียเฉียง แปลว่า เน้นเป็นพิเศษ เจียนะคะ แปลว่าเพิ่ม เฉียง แปลว่าแข็งแรง เจียเฉียงก็คือ เน้นเป็นพิเศษ คำศัพท์ที่ 39 เถิง เถิง แปลว่าเจ็บ ถ้าเราบอกว่าเหินเถิง เหินเถิง ก็จะแปลว่า เจ็บมากๆ คำศัพท์ที่ 40 ชิง ชิง แปลว่าเบา ถ้าเราบอกว่าชิงอีเตียนไทจงเหรอ ชิงอีเตียนไทจงเหรอ ก็จะแปลว่าเบาๆหน่อย หนักเกินไป คำศัพท์ที่ 41 จง จง แปลว่าหนัก ถ้าเราบอกว่าจงอีเตียนไทชิงเหรอ จงอีเตียนไทชิงเหรอ ก็จะแปลว่า หนักๆหน่อย เบาเกินไป คำศัพท์ที่ 42 สู้ฝู สู้ฝู แปลว่า สบาย คำศัพท์ที่ 43 อ้านหมออี่ อ้านหมออี่ แปลว่า เก้าอี้นวด อ้านหมอแปลว่านวดนะคะ อี่มาจากอี่จื้อที่แปลว่าเก้าอี้ อ้านหมออี่ก็คือเก้าอี้นวด คำศัพท์ที่ 44 อ้านหมัวฉวง อ้านหมัวฉวง แปลว่า เตียงนวด อ้านหมอแปลว่านวดค่ะ ฉวง แปลว่าเตียง หรือว่าเตียงนอนนั่นเอง อ้านหมัวฉวง ก็จะแปลว่า เตียงนวด คำศัพท์ที่ 45 อ้านหมอเกา อ้านหมอเกา แปลว่า ยานวด อ้านหมอนะคะ แปลว่า นวดค่ะ กาวมาจากเย่ากาวที่แปลว่า ยาที่เป็นครีม หรือว่ายาที่เป็นขี้ผึ้งนั่นเอง อ้านหมอกาวก็จะแปลว่า ยานวด คำศัพท์ที่ 46 อ้านหมอยี่สือ อ้านหมอยี่สือ แปลว่า อ่างจากุชชี่ อ้านหมอนะคะ แปลว่านวดค่ะ ยี่สือก็คืออ่างอาบน้ำ อ้านหมอยี่สือก็คืออ่างจากุชชี่ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ 46 คำศัพท์ภาษาจีนสำหรับร้านนวดค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม เซี่ยเซี่ยต้าเจียกวนขั้นซื่อผิดแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ